หนอนตายอยากเอาไว้อะไรนะครับ
ก็อยากมอไม่เอาไข่
เอาไว้หมักเนื้อหมักปลาทำปลาร้า
ไม่ให้แมงมันมาวาง
อันนี้จำเอาต้นปุยเอาไว้
ต้นปุย
กับน้ำพริกแต่ว่าหากเอาไปเบื่อป่า
หากเบื่อป่า เบื่อคนก็ได้นะสลบเลยนะ
กะ อี ไป
คือ มันจะสลบไปชั่วขณะ ค่ะ ลองนี่ เหยียบนอกพื้นที่ระวังโดนหนามจอก
โอ้
แล้วก็โดนทีก็ ผ่าตัดเลยเพราะมันจะหักคา
หนามอะไรนะครับ
ย้อนมาทางเดิม หนามจอก
ย้อนมาทางเดิม
น้ำดำๆนะ
เดี๋ยว
หนามจอกไม่เคยเห็น
จะดึงพอได้กัน ถ้าโดนกันคือ
ใช่ครับโดนหอยเม่นอย่างนี้ก่อน
มันจะโดนทีนึงเป็นพิษอ่ะ
เป็นซิปเลย
โอ้
ตายป่ะ
ลลี่ระวัง
มันอยู่มาทางใดไปตรงนั้นเลย
ตายป่ะ
ต้นแดงๆนี่อย่างครับ
ทำไมนู่นเนี่ย
แม่
อันนี้ดอลลี่ขาไม่คุมด้วยนะเนี่ย
พี่
แย่แล้ว
ต้นแดงๆนี่อย่างครับ อันนี้
อันนี้เป็นประเภทอันไฮเดรนยา
อ่า
ถ้าไฮเดรนยาจะเป็นสีม่วง
มันดอกเข็มแล้ว
อ๋อไฮเดรนยานี่โค้งสวยมากต้นอะไรก็ไม่รู้
เออเนาะ
ไม่ใช่
นี่เป็นรอยแผลแล้วนะหนังตรงหนังจกเนาะ
นะครับ
มีอยู่3ชนิด
ครับ
นะ ถ้าอย่างนี้ มันจะเอาง่ายแต่ว่าไม่อร่อย
ฮะ
มันจะเฟือน
อ๋อ ครับ
ถ้าตรงนั้น จะหวานหน่อยนึง แต่ถ้าอยู่ในดินเลย
จวบ
ก็จะ หวานมากๆแล้วปรุงสุกปรุงอร่อย ถ้าแบบนี้จะดีกว่า
อ่อนสุดๆอยู่ใต้ดิน
อ๋อต้องขุดน้อยหนึ่งนี่เนาะ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในดินเลย
อ๋อหมอหยอด ครับ
เขาก็จะดูจากตามันจากตาที่มันเรียง เป็นเหมือนกับทางขึ้นเขาพระสุเมรุอ่ะอันนั้นคือมันจะมีเยอะอยู่ในนั้นเขาเรียกหนามเขาเรียกว่าหน่อขาว
ครับ
หน่อขาวจะราคาแพงเพราะว่า แกงกับเลี้ยวก็หวานละ
นอ
ที่มันกิน
อืม
ชมพูเนาะ
แต่พวกนี้จะเฟื่อน
หวานๆนั่นนะ
นอชมพูเนาะเป็นไง
จะขึ้น
ที่มันสีชมพูนะ
ไหน อ๋ออันนั้นถือว่าเป็นคนละชนิด แต่อันนี้คือประเภทของไผ่ว่ามันอยู่ในระดับไหนมันอร่อยไหมไม่อร่อย
ตามนั้นเลยครับ เฮ้ย
หรือว่าราคาถูกราคาแพงอยู่ตรงไหน
อ๋อหมายถึงว่าบอกว่าพันธุ์ไหนกระจ่างนี่มันก็ครับ
ใช่ครับผม
ข้ามไปนี่ อ๋อเข้าฟิลอะ
ชอบปีป่ะ
เอาอ่ะ
โหนี่เออเมีย
เอาอ่ะ
ปกติจังเลย กินแบบได้
ถ้าแบบนี้มันเขาจะได้คุดแล้วเขาตีนต่างมันก็รุดเลย
ไปถึงแล้ว
ถ้าตีนต่างก็รุดละ
ถึงแล้วครับ
ใกล้ถึงแล้วครับ
อ่ะ
ใกล้ๆครับ
มันมาถึงนั่นเตี่ย
เยอะ
เลยฉีดไปเลย ฉีดกับเสียกับฉีด